สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตเนาะผลลัพธ์นะครับหลังจากที่พอร์ตของผมนะครับฝากมาแล้วก็ได้กำไรครบ100เหรียญแล้วนะครับแล้วก็ระบบของ Fintoch เนี่ยนะครับก็หยุดจ่าย 1.5% ของเงินที่เราไม่ได้ถอนไปเนาะแล้วผมก็ถอนปันผลออกนะครับแล้วก็เอาปันผลที่ถอนออกเนี่ยมาฝากเป็นทุนใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูครับว่าได้รับ 1.5% ต่อจริงไหมนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปฟังคำเตือนกันก่อนคำเตือนความเสี่ยงและจุดประสงค์ของวิดีโอการลงทุนใดๆมีความเสี่ยงสูงจึงอาจไม่เหมาะกับนักลงทุนทุกคนผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนและลงทุนเท่าที่ตัวเองรับความเสี่ยงไหววิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผู้บรรยายไม่ใช่วิดีโอชี้นำการลงทุนสอนการลงทุนหรือแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคครับเราก็มาเข้าเนื้อหากันเลยสำหรับการอัปเดตพอร์ตนะครับที่ผมฝากเงินมา100เหรียญนะครับกับ Fintoch เนาะเพื่อสร้างเงินล้านนะครับกับ Fintoch เราอยากรู้ว่าหลังจากที่เราเนี่ยนะครับทำการถอนเงินออกมาทำการถอนปันผลออกมาแล้วฝากกลับเข้าไปเนี่ยนะครับให้คุณเนี่ยมันมากกว่าปันผลที่เราได้รับเนี่ยเราได้ 1.5% ต่อไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับวิธีการดูก็เข้าไปตรงนี้เลยครับจุดเดิมเลยนะครับเราเข้าไปเลยนะฮะเข้าไปเลยพอเข้าไปเสร็จปั๊บเอาเลื่อนลงมานะฮะเลื่อนลงมาเสร็จปั๊บนี่เลย นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับก็คือ ตอนนั้นน่ะทาง Fintoch เนี่ยนะครับเขาก็จะหยุดจ่าย 1.5% ให้ผมนะตั้งแต่วันที่ 30 ถูกต้องไหมก็ได้ปันผลครบ 100% ละระบบมันก็หยุดจ่ายทันทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็รอให้ถอนเงินออกมาแล้วได้ครบ100เหรียญเนาะแล้วผมก็ฝากกลับเข้าไปพอเราฝากกลับเข้าไปเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ ระบบนะครับเขาก็เริ่มจ่าย 1.5% ให้เราใหม่ครับก็คือจ่าย 1.5% ให้เราใหม่จริงๆนะครับหลังจากที่ทุนของเราเนี่ย มีมากกว่าปันผลที่เราได้รับมาแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้รับปันผลมาแล้วทั้งหมดก็คือ112ถูกต้องไหมเนี่ยฮะ112 ดอลลาร์นะครับซึ่งตอนนี้ทุนฝากของผมมันคือ200ไงนะครับ พอทุนฝากเราคือ200เนี่ยระบบครับมันจะจ่ายให้เราจนกว่าจะครบนะครับ200เหรียญนั่นเองถ้าเกิด จ่าย 1.5% ของเงินที่เราไม่ได้ถอนเนี่ยเขาจะจ่ายให้เราจนกว่าจะครบ200เหรียญนะครับเมื่อครบ200เหรียญเนี่ยนะครับผมก็จะทำการถอนกำไรออกมาอีกก็คือผมก็จะได้กำไรจากตรงกำไรตรงเนี้ยได้มาอีก100เหรียญถูกต้องไหมเมื่อผมได้มาอีก100เหรียญเนี่ยผมก็จะทำการถอนกำไรออกมาพอถอนเสร็จปุ๊บผมก็จะฝากกลับเข้าไปพอฝากกลับเข้าไปเนี่ยทุนของผมครับมันก็จะเป็น300ถูกต้องไหม พอมันเป็น300เนี่ยในเมื่อเราได้รับปันผลมาแค่200ระบบมันก็จะจ่ายต่อครับอันนี้คือวิธีการรับ 1.5% แบบต่อเนื่องนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากสมัครพอร์ตใหม่นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากสมัครพอร์ตใหม่ อย่างของผมเนี่ยนะฮะก็คือไม่อยากสมัครพอร์ตใหม่เนื่องจากเนาะมันมีในเรื่องของ Volume Team ด้วยนะครับเผื่อในอนาคตรหัสนี้เนี่ยอาจจะทำเป็นรหัส GM ก็ได้นะครับถ้าเกิดทำเป็นรหัส GM เนี่ยนะฮะมันก็จะสามารถได้รับกำไรมากกว่านั่นเองนะครับมันอาจจะได้รับกำไรมากกว่านะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยถึงเป้าหมายเร็วขึ้นนั่นเองนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่คิดจะสร้างสายงานไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแนะนำว่าเวลาเราได้ปันผลครบ 100% แล้วเนี่ยนะครับเราเอาเงินต้น 100 และปันผลอีก 100 เนี่ยไปใส่รหัสใหม่เลยครับมันจะเร็วกว่านะครับทำไมถึงเร็วกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องแบบอย่างของผมเนี่ยคือพอครบ100เนี่ยผมต้องถอนออกมาไงพอถอนออกมาเนี่ยนะครับไอ้ 1.5 มันก็ต้องเริ่มนับใหม่อย่างเงี้ยนะครับกว่าจะถึง 100 เหรียญเนี่ยนะครับมันก็จะนานหน่อยอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดเราฝากไว้เนี่ยนะครับเราเปิดพอร์ตใหม่เลยนะครับมันจะรับต่อเนื่องไงคือระบบมันก็จ่ายให้เราวันละ2เหรียญ2เหรียญ2เหรียญไปเรื่อยก็จะใช้เวลาประมาณ63วันโดยประมาณถ้าเกิดไม่มีไอ้ค่าคอมมิชชั่นนะจะใช้ระยะเวลาประมาณนี้นะครับก็คือแต่ถ้าเกิดเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดฝากไว้แบบผมเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยเพราะว่าคือถ้าเกิดผมอยากได้ 1.5% นะผมต้องถอนปันผลออกมาไงพอถอนปันผลออกมาเสร็จปั๊บเนี่ย ผมก็ต้องเริ่มรับปันผลใหม่นะครับก็คือจะเริ่มรับวันละ3เหรียญใหม่อย่างเงี้ยมัน ก็คูณ 1.5 ให้น้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเนี่ยนะฮะถ้าเกิดผมเปิดเอาไปใส่พอร์ตใหม่เนี่ยนะครับเวลามันถึง100แล้ว เวลามันถึง100แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะได้วันละ 1.5 ถูกต้องไหมมันจะได้เพิ่มอีกวันละ 1.5 เลยนะครับมันจะได้เพิ่มอีกวันละ 1.5 เลยแต่ในทางกลับกันเนี่ยนะครับถ้าเกิด อย่างกรณีของผมเนี่ยนะครับคือพอครบ100แล้วเอาไปฝากใหม่เนี่ยตรงเนี้ยนะครับผมจะได้วันละ3เหรียญเนาะนะฮะตรงเนี้ยวันละ3เหรียญนะครับ ส่วนในตรงเนี้ยไอตัว 1.5 เนี่ย 1.5 เนี่ยผมจะได้ไม่ถึงเหรียญก็คือจะมันก็จะเอา 1.5 ไปคูณกับไอ้นี้ไง 1.5 ไปคูณกับเท่าไหร่นะ3เหรียญ3เหรียญก็จะได้เท่าไหร่ฮะก็จะได้ประมาณ 0.045 เนี่ยครับ เห็นไหมฮะถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันนะอะระหว่างแบบพอถึง100แล้วแบบเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเรารับเลยวันละ 1.5 เหรียญนะครับบวกกับไอ้ตรงนี้อีก 1% ถูกต้องไหมเท่ากับเนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณเอาไปฝากแบบยกพอร์ตเนี่ยนะครับคือไปฝากรหัสใหม่เนี่ยนะฮะหรือว่าฝาก ID ใหม่เนี่ยคุณจะได้นะฮะเวลามันครบ100 เหรียญแล้วเนี่ยคุณจะได้วันละประมาณ 3.5 ดอลลาร์เป็นขั้นต่ำละนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยของผมนะฮะ ของผมไม่ได้ฝากพอร์ตใหม่นะครับไม่ได้ฝากพอร์ตใหม่นะคือเมื่อเราไม่ได้ฝากพอร์ตใหม่นะครับเวลามันครบ100เหรียญนะเราก็ต้องถอนออกมาใหม่พอถอนออกมาใหม่แล้วเอาไปฝากเสร็จปุ๊บเนี่ยต้นทุนของผมมันจะเป็น300ถูกต้องไหมก็จะได้รับปันผลอยู่วันละ 1% นั่นหมายความว่าก็จะได้รับปันผลตรงเนี้ยนะครับวันละ3เหรียญเห็นไหมฮะวันละ3เหรียญพอได้วันละ3เหรียญนะแล้วมันก็จะคูณ 1.5 บวกให้อีกเท่าไหร่ฮะ 0.045 ถูกต้องไหมเห็นไหมฮะถ้าเกิดเราเอาไปฝากพอร์ตใหม่เนี่ยเราจะได้นะครับวันละเท่าไหร่ฮะวันละ 3.5 เลย ซึ่งมันจะครบ 100% นะไวกว่านั่นเองนะครับวิธีการเนี่ยนะฮะแต่สำหรับคนที่ต้องการแบบจะรักษาพอร์ตตัวนี้ไว้เนี่ยก็ต้องคงเงินไว้กับพอร์ตเนี้ยนะครับต้องคงเงินไว้กับพอร์ตนี้เนี่ยนะฮะ หรือนะครับมีอีกหนึ่งวิธีนะครับก็มีอีกหนึ่งวิธีมีวิธีเยอะแยะมากมายนะครับถ้าเกิดวันนี้นะครับเราไอ้นี้ก็ได้นะฮะ ใช้แบบนี้ก็ได้ก็คือปกติอย่างของผมเนี่ยนะครับ มีสายงานอยู่แล้วเนาะมันมีสายงานอยู่แล้วคือไม่อยากทิ้งสายงานก็เอา100เหรียญลงรหัสใหม่นะครับมันก็จะไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะได้เพิ่มด้วยนะครับวิธีการคือเอาปันผล100เหรียญเนี่ยนะครับมาใส่รหัสใหม่นะครับไอ้รหัสเนี้ยนะครับก็จะได้เพิ่มอีกเท่าไหร่ 0.15 ถูกต้องไหมรหัสเนี้ยก็จะได้เพิ่มอีก 0.15 นะครับรวมแล้วเนี่ยก็จะเป็นเท่าไหร่ฮะ2เหรียญละ2เหรียญขั้นต่ำ 2.15 อย่างเงี้ยครับ นะฮะ 2.15 พอครบ100เหรียญเสร็จปุ๊บเราก็ถอน100เหรียญเนี่ยนะครับเปิดรหัสเพิ่มก็ได้นะครับเปิดรหัสเพิ่ม พอเปิดรหัสเพิ่มปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยนะครับก็ได้อีก 1.5 นะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ก็จะเป็น3นะครับก็จะเป็น 3.3 นะครับต่อไปนะพอได้ไอ้ตรงเนี้ย2รหัสเนี้ยนะครับได้อีกคนละ100ได้อีกคนละ100นะครับทำไง เราก็เอามาเปิดรหัสเพิ่มนะครับรวมแล้วเนี่ย เราก็ใช้ทุนตรงเนี้ยนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็น GM นะครับเป็น GM โดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนเพิ่มอันนี้วิธีการสร้าง GM ครับโดยที่เราลงแค่100เหรียญแล้วก็ใช้วิธีการแบบนี้วนเงินไปเรื่อยเมื่อรหัสนี้เป็น GM มันก็ได้ผลประโยชน์มากยิ่งขึ้นเนาะมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับครบ 100% ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับแนวทางที่มีคือมันมีหลากหลายรูปแบบแล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับแต่สำหรับคนที่แบบอยากได้ผลลัพธ์ไวๆเลยอ่ะผมแนะนำว่าเวลาเราครบ100เหรียญแล้วเนี่ยนะครับเรามาเอาเงินมาใส่รหัสใหม่นะครับเราเอาเงินมาใส่รหัสใหม่ถ้าเกิดเรา เป็นนักลงทุนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นนักการตลาดเนี่ยนะครับ คุณสร้างรหัสนี้แหละนะครับคุณก็สร้างรหัสนี้ของคุณไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้วันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ครบ 100% แล้วเนาะต้องการที่จะรับ 1.5% ของเงินที่ไม่ได้ถอนต่อก็ลองเลือกดูก็แล้วกันนะครับระหว่างถอนปันผลมาใส่พอร์ตเดิมกับนะฮะถอนทั้งต้นถอนทั้งดอกไปใส่พอร์ตใหม่นะครับคุณถ้าเกิดใครที่แบบเฮ้ยไม่อยากได้ไวๆอ่ะผมแนะนำเอาไปใส่พอร์ตใหม่ดีกว่านะครับถ้าเกิดคุณไม่อยากจะสร้างสายงานเนี่ยผมแนะนำเอาไปใส่พอร์ตใหม่ดีกว่าน่าจะไวยิ่งกว่านะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะให้เราไว้พิจารณานะครับสำหรับคนที่กำลังคิดที่จะฝากเงินนะครับแล้วก็สร้างเงินล้านด้วยตัวของเราเองนะครับแบบไม่ยุ่งกับใครก็ลองเอาไปดูเอาไปทดสอบดูก็แล้วกันโอเคครับสำหรับคนไหนนะฮะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ add ไลน์ทักไลน์เข้ามานะครับ ก็ฝากคำเตือนกันไว้ก็แล้วกันนะครับว่าการลงทุนใดๆเนาะมันมีความเสี่ยงดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องประเมินความเสี่ยงที่เรารับไหว ถ้าเกิดรับไม่ไหวห้ามฝากเงินเข้ามากับ Fintoch เด็ดขาดนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับไม่ได้มาชักชวนเชิญชวนให้ใครมาลงทุนตามหรือฝากเงินตามผมนะครับผมแค่มาแชร์ประสบการณ์มาแชร์วิธีการที่ผมทำแล้วได้แบบนี้ได้แบบนี้มาเล่าให้ฟังเท่านั้นนะครับการลงทุนนะครับเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับเราอย่าไปโทษคนนู้นคนนี้คนนั้นนะครับถ้าเกิดโทษคนนู้นคนนี้คนนั้นนะเราไม่ต้องมาทำกับเขานะครับเราไม่ต้องมาฝากกับเขานะฮะคุณไม่ต้องมาฝากไม่ต้องมาทำกับเขาเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับชอบโทษคนมาชวนนะครับไอตอนได้เงินอ่ะไม่โทษเขาหรอกนะครับไม่ยกผลประโยชน์ให้เขาด้วยนะฮะแต่ไอตอนเสียหายเนี่ยนะครับจะมาโทษเขาแบบนี้มันก็เห็นแก่ตัวเกินไปนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดเราคิดจะลงทุนเราจะทำอะไรเราต้องรับผิดชอบตัวเราเองให้ได้ ถ้าเกิดรับผิดชอบไม่ได้ห้ามลงทุนห้ามทำอะไรเด็ดขาดนะครับโอเคครับ